เอาเบิ่งเฮ้อตอนซ่อนตอนซ่อน
อันนี้
อยู่หางเขื่อนนะครับหางเขื่อนสะพานเทพสุดานะฮะ ฝั่งท่าคันโทหนองกรุงศรีนะฮะ เป็นกิโลกว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะ เงา อ่าถ้าทิมแปดสิบบาท
โลละสองร้อยสี่สิบ
ปลาคั่งปลาคั่งอยู่ไสครับ ฟังนั่นบ่เมื่อเสียวปลาคั่ง ไปเบิ่งปลาคั่งมันนะพี่น้อง ปลาคั่งเขื่อนลำปาวนะครับ อืม ขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อ ไปลงช่อง YouTube ผมโอ้โห ปลาคั่งปลาคั่ง โอ้คั่งคั่ง เหลือสามตัวเลยพี่น้อง
สองร้อยสี่
โอ้กดคั่งกดคั่ง
ปลากดคัง
ไม่ไกลพุ่น
ไม่ใช่ปลาดุกนะฮะปลากด
อืมกดคั่ง เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่ครับ
แลนดีครับ
เอาเพิ่นเอาปลานิ่นดอก
มันแล่นต่ำกันจนบาดไปแล้ว
เอาเบิ่งเฮ้อ ตอนซ่อนตอนซ่อน
อันนี้
อยู่หางเขื่อนนะครับหางเขื่อนสะพานเทพสุดานะฮะ ฝั่งท่าคันโทหนองกรุงศรีนะฮะ แพป่านะครับ อ่า แปดสิบบาทครับ
ปลานิ่น
ของมาครบแล้วบาทเนี่ย แม่เอาเพิ่นข้อหัวให้บ่ปลาน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นะ สิเดินทางได้บาทพี่น้อง เราจะข้ามเทพสุดาไปนะฮะ ตรงด้านหน้านี้นะฮะ แพปลานะครับ ตรงไปก็จะเป็นสถานกาฬสินธุ์เหมือนกันนะฮะตรงไปก็ไปมุกดาหารนะร้อยห้าสิบกิโลนะฮะแต่เราจะกลับ ข้ามเทพสุดาไปนะครับ ได้ปลาได้ปลานิลได้กุ้งนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไป เดินทางในบ้านเนี่ย จากคุณลุงกับคุณป้าอยู่ กับหลาน ฝากไว้น้ำแพร่ปลาเนี่ยบ้างสองคนนะ น้อยๆนะ <laughs> เออยังไม่ถึงแล้วไกลอยู่แล้ว
ขายเลย
เออ
รองเท้าแม่หลุดข้างหนึ่ง
เรากำลังจะเดินทางเรามีตากล้อง
อืม
จำเป็นนะฮะก็คือนุ้ยหนุ่ยนะฮะ
อืม อืม
พ่อครัวเรานี่แหละ
ขึ้นขาแม่
มาเลย
พ่อนุ้ยหนุ่ยนี่นะฮะ เรา
ไม่เอาลูกเดี๋ยวมันเวียนหัวมันจะอ้วกนะแม่บอกแล้ว
จะกำลังจะขึ้น เทพสุดาเนาะ แล้วพอ
สะพานเทพสุดาครับ
เทพสุดาเด้อพี่น้อง
ซ้ายมือเป็นแพปลานะครับ
แพปลานะ
ส่วนมากจะเป็นปลานิลเนาะเลี้ยงปลานิล
อืม เอาที่นี่เนาะ
อืม
เอาขึ้นรถไปเหรอ
ปลานิลก็เจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเนาะ
ซื้อไว้แล้วบอกขึ้นเด้อ ฮะ
นะฮะ
โซเฟอร์ถ้าใคร
นี่เทพสุดาเทพสุดาเทพสุดา
เออหาได้ถ่ายคลิปว่ามันกุ้งกระเป๋าเอาขึ้นรถอะไรเงี้ย
แน่นะครับ เอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้ว
หม้อ
อ่านี่สะพานเทพสุดานะฮะ
สุดาครับสุดา
ใครจะแซงก็แซงเลยนะจ๊ะคันหลังนะแซงเลยนะจ๊ะตัวเอง
อืม
<laughs> เราจะให้คันหลังแซงนะฮะ เพราะเราอยากได้วิวเทพสุดาเต็มๆนะฮะ อ่าไป
สวัสดีสวัสดีดู
อ่าซันเดย์ดูสิสะพานใหญ่
โอ้สะพาน
โอ้โหเป็นกิโล โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนมาถ่ายเร็วมาถ่ายเร็ว เห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหม
อืม
โอ้สวยนะถ้ามาขึ้นสวยเด้
นี่สวยนะ
มีโมหลวบถ่ายไหมล่ะ
สวยมีวิวภูเขาด้วย
อ่าหนึ่งกิโลน่าจะได้เนาะความยาวหน่อยเนาะ อ่าเส้นระหว่างไอ้นั่นก็ฝั่งสาสคัญฝั่งนี้ฝั่ง
ไทย
หนองกรุงศรีเจาะหามจอดไม่ได้จ้า ถ่ายเลยนะนี่นี่แพปลา
เดี๋ยวแต่ ใช่อยู่ใช่อยู่นี่ใช่เหมือนแล้วนี่
อืม
ฝั่งนี้แพปลาฝั่งนี้เป็น
แพปลาคือกัน
อืม
อืม
เห็นไหมสวัสดี
ร้านอาหารด้วย
กันอาหารนะพี่น้อง
กินเข่าครับกินเข่าได้
แล้ว
โอ้โหสวยจังเลย
อ่า
มันสวยมากเลยแม่ครูครับ
ถ้ากลางคืนนี่สวยนะ ทะเลหรือเปล่าทะเลนี่
มันใช่ทะเลไหมลูก
<laughs> ลงไปลอยไหม <laughs> กล้าไปไหม ไปลอยไหม เป็นกิโลกว่าหมดหรือมั้งเนี่ยเนาะ ความยาว
แม่ครูครับเรือตรงนั้นก็มีด้วย
แพแพปลาเรือใหญ่เรือใหญ่
แพปะ
เรือใหญ่เยอะแยะเลย
เรือใหญ่
ลงไปดูไหม โอ้โหวัยรุ่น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 
เรือใหญ่ไหมลูก
อืม
กว้างมาก
สวัสดีเล่นน้ำคนเดียวนะ
ไม่ยาวมาก
ไม่
กลัวทำไม
กลัว
อยู่กับพี่ไม้
กลัว กลัวปลากัดนะ ปลากัดแล้ว โอเคครับ
ไม่อยากลง
สิ้นสุดการเดินทาง อืม
โอเคครับที่สุดการเดินทางครับคุณท่านผู้ชมทางช่องยูทูบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทริปมารับพี่นางนะครับกับพี่อ้ายนะฮะอยู่ที่ข้ามมาตรงสาสาคันนี่แหละนะฮะ อยู่เราตอนนี้เรากำลังอยู่บนสะพานเทพสุดากำลังจะลงฝั่ง สาสาคันนะครับอ่า โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จวดจ้าฟาดเบื้อพี่น้อง คู่หนุ่ยเป็นอบรมลูกเสือชาวบ้านอยู่เนี่ยทั้งกลางเนี่ย
อืม
อ๋อนะฮะ